ราชกิจจาประกาศ ค่าทวงถามหนี้ให้ความเป็นธรรมเจ้าหนี้ ลูกหนี้ พฤติกรรมการทวงถามหนี้ที่ไม่เหมาะสมมีให้พบเห็นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ้อยคำที่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างรุนแรง การคุกคามโดยขู่เข็ญ การใช้กำลังประทุษร้าย การทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง การสร้างความเดือดร้อนรำคาญ และความหวาดกลัว นอกจากนี้การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจ ประชาชนมีรายได้ลดลง เกิดหนี้สินทั้งในและนอกระบบ ตามมาด้วยปัญหาการทวงถามหนี้อย่างไม่เหมาะสมในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดหลักเกณฑ์และมาตรการควบคุมการทวงถามหนี้ เช่น การทวงถามหนี้ให้ถูกคน ถูกสถานที่ ถูกเวลา และไม่เกินจำนวนครั้งที่เหมาะสม ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน รวมไปถึงการห้ามใช้ความรุนแรง ห้ามใช้วาจา หรือภาษาที่เป็นการดูหมิ่น ห้ามเปิดเผยข้อมูลความเป็นหนี้ เป็นต้น ตลอดจนการเก็บค่าทวงถามหนี้ ตามอัตราที่ประกาศกำหนด ดังนี้ หนึ่ง ค้างชำระหนึ่งงวด ไม่เกิน ห้าสิบ บาท ต่อรอบการทวงถามหนี้ สอง ค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวด ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อรอบการทวงถามหนี้ และหากเป็นการให้เช่าซื้อ หรือให้เช่าแบบ leasing รถ สามารถเรียกเก็บค่าการลงพื้นที่เพิ่มเติมได้อีก ไม่เกิน สี่ร้อย บาท ต่อรอบการทวงถามหนี้ โดยรอบการทวงถามหนี้จะนับตั้งแต่วันผิดนัดชำระหนี้ของงวดนั้น จนถึงวันครบกำหนดชำระหนี้งวดถัดไป และจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน รวมทั้งจะต้องมีหลักฐาน หรือเอกสารเกี่ยวกับการทวงถามหนี้ ให้สามารถตรวจสอบได้ และห้ามมิให้เรียกเก็บค่าธรรมเนียม หากค้างชำระไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มีการชำระหนี้ครบตามจำนวนแล้ว หรือมีการบอกเลิกสัญญาแล้วตามกฎหมาย ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายในการติดตามเอาทรัพย์กลับคืน ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการทวงถามหนี้ อีกทั้งผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้จะต้องจดทะเบียนตามกฎหมาย หากมีการฝ่าฝืนจะมีโทษทางปกครองและทางอาญา กรณีที่พบหรือได้รับความเดือดร้อน สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ที่ทำการปกครองจังหวัด หรือสถานีตำรวจทุกแห่งทั่วประเทศ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่สำนักการสอบสวนและนิติการ กรมการปกครอง โทร ศูนย์สอง สามห้าหก เก้าหกหกศูนย์ ปัจจุบันปัญหาสังคมมีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น กรมการปกครองมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประชาชนไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ สร้างความสงบเรียบร้อยในสังคม และบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชนอย่างจริงจังในทุกมิติ ด้วยมุ่งหวังให้ทุกคนทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้น